Okay, everybody.
Mere til bil fra start af.
Long time no vlog นะทุกคน ก็เดี๋ยวมามีตั้มจะ ขอ vlog นิดนึง
Og hvis det er nu, at du gerne.
Du er super.
โอ้ <laughs> ให้ป่ะ
Vi
ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคนก็ไม่ได้ vlog นานแล้ว ไม่ได้ทำคอนเทนต์ YouTube อะไรนานแล้วก็งงๆว่าจะเริ่มอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่เมือง Helsingør นะคะพอดีแม่ต้อมมีธุระจะต้องไปที่เมืองนั้นก็เลยชวนครอบครัวชวนทุกคนแบบว่าจัดทริปไปเที่ยวที่เมืองนั้นกันเลยเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเมือง Helsingør มีอะไรให้เที่ยวบ้างนะ <laughs> ดูเรามาถึงที่ Helsingør แล้วนะคะ อยู่ๆก็แดดดีซะงั้นนะคะ ก็ที่แรกที่เราจะมาก็เราจะไปอควาเรียมกันนะคะ อควาเรียมออกัสอยู่นู่นแล้วนำริ้วเลย Yeah.
Nogle kigger.
นายลูกโอ้
Der er fodring nu, vi lige skal se.
ย
Det er der en gang i timen.
มาถึงก็เจอปูก่อนเลย บอกปู ปลาดาวนะคะ เขากำลังให้อาหารปลากันด้วย
Far, man kan ikke så godt se den her.
เสียปะ
Det er. Åh. Nej, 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 nej.
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
Den kigger på os.
Jeg har aldrig set en blæksprutte ikke.
ว้า
Jeg har aldrig set en ægte blæksprutte i noget af mit liv.
ว
Nej, vel?
โอ้โนอา
Ikke en ægte.
Ej, hvor er det fedt.
ออกัส
Ikke en ægte.
Noah her.
Slet ikke en ægte.
Her, August. August her.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Du må godt tage et billede af den.
Og ved du hvad? Det er de der, sådan, det er jo dem, man tager på.
Har du taget et billede?
Åh, hvor er det fedt. Det er jo dem, man tager på grillen også.
Prøv at kigge der.
Arme.
Jeg nåede det i hvert fald. Altså, det åbner bare helt galt.
Ej, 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 ej.
นายลูกนายลูก
Det er for vildt.
Se, se, se. Den der. Den er så.
Lige om lidt, så åbner den.
จริงเหรอ
Og sådan. Åh.
ขนาดนั้นเลยเหรอ ใหญ่เลยเหรอ โอ้
Alt.
Det bevæger sig, mor.
Yeah.
Det har den klatrer sig mere ind. Kig, der
Det er for det der. Det er for vildt. Ej, lad os sætte os her.
What?
Vi kan sidde her.
Se, se, se det her.
Ej, det er for blæret, det der.
Ej, det der, det er bare for det.
Hvad er chancen for det?
Ja.
ว้าว
Se.
Ej, den er ligesom den
อากอสมองเห็นไหมลูกอากอสเข้าไปดูใกล้ๆได้ลูก
Fedt, hva'?
น้องไม่เข้าใกล้เลย
Oh yeah.
Var vi heldige? Hvad?
Og se, se, se.
Prøv at tænke på, hvis den bare tog alle armene rundt om dig.
หนึบหนึบหนึบ
Nu den mig.
ลองดูสิลองดูเราก็ต้องเอามือออกเร็วๆใช่ไหมเอามือออกเร็วๆจับตรงกลางมาเลยลองดูสิ
Bare tryk.
Lige nu.
ก็ถ้ามันจะหนีบเราก็ดึงออกนะ
Hvad er det der?
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้จับได้
Og se, der er en, der
ตัวเล็กตัวเล็กหนีบไม่เจ็บหรอกลองดู
Det er bare rundt.
เออ
Se, se, se.
ระวังเร็วกว่ามันลูกเอาเลยจับตรงหลังเอาเลย
Åh, jeg rørte lige. Hey, faktisk.
เออไม่ต้องกลัวตัวมันนิดเดียวเองก้าวมันเล็กนิดเดียว
Den går ingenting.
อืมใช่แล้วตัวนั้นสีม่วงปลาดาวสวยเนาะ
Så du ser rotten?
เย้
Må se.
Okay, det er bare dø.
เออแล้วมันไม่ดื้อหรือมันอีกดื้อก็หมดแล้วนะคะอควาเรียมที่นี่เป็นอควาเรียมเล็กๆนะคะ ก็เขาก็จะรวบรวมปลาที่อยู่ในแบบทะเลทางฝั่งเหนือของ Denmark ที่เนี่ยเนาะก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมาก แต่ว่าก็มีไฮไลท์เด็ดของเขาอะนะคะ ก็คือปลาหมึกยักษ์ นี่ก็เสร็จกันแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อ น่าจะไปตรงแบบโซนห้องสมุดของ Helsingør นะคะ เขาจะมีห้องสมุดที่ใหญ่มาก แล้วก็มีโซนให้เด็กๆเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะไปแบบแวะทาน street food ก่อนขากลับอะไรเงี้ยนะคะทุกคน โอเคจ้ะ ไป
En hver.
8.
ก็จะมีมัว
Den var god, den der.
ไอ้
August 7.
Ja, så prøv. Ja. Åh, hvor er du god, Noah.
โอ้ย <gasps> En gang til. Yeah.
Ja, det var
Yeah.
Her.
Altså første tur.
Jeg skal jo lige.
<laughs>
August, du sagde
โอเคฟ้าโนอาสบัวเฟียทัวร์ ดูสิฟ้าใช้กี่ครั้ง
Jeg fandt den vej.
เอ้ยเย่เย่เย่
August.
August.
<laughs> โนอาว่าฟ้ากี่ครั้ง เอออินนะ
Lidt for langt.
ชู
Skyder for hårdt.
<laughs> ทุกคนช่วยแม่ด้วย ตอนนี้มาอยู่ที่สนามมินิกอล์ฟนะคะ
Det var meget fedt.
ก็แข่งขันระหว่างแม่พี่นัวแล้วก็ป๊าป๊านะคะ ก็ผ่านไปหลุมแรกแล้วแม่แพ้รับค่ะ พี่นัวกับป๊าป๊าเล่นกันเก่งมากอ่ะ ไป การแข่งขันของเรายังไม่สิ้นสุดนะคะ
Slag nummer 18. Hey, på første.
Hvad er så?
เย้
Hey.
เย้ หลุมมันมาอยู่บนเนินตรงนี้ล่ะ
Det er sikkert svært at holde
<laughs> พี่นัว
Det er virkelig svært, hva'?
Okay, men far, vil du gerne sige noget mere?
ว้าว
Det gør det
ถึงแล้วนะคะ Street food. Let's go in. อ่ะลูกเข้าข้างในกันลูก
Åh, der kommer bil. Ja, så skal vi lige. Prøv lige så flot der er, dreng.
Det er photobooth, man tager billeder herinde.
Må jeg tage køre i det?
น้องจะถ่ายรูปเหรอลูกเหรอ น้องเข้าไปดูสิมา เข้ามาดูสิ ตู้สติกเกอร์อะน้องต้องยืนข้างบนเลยลูก น้องขึ้นไปยืนตรงนี้ น้องขึ้นไปยืนตรงนี้ลูก
Der vil have billetter.
ถ่ายรูปเหรอ
For dem med
มามีกับออกัสถ่ายรูปสติกเกอร์นะคะตู้สติกเกอร์ ใช่ใช่เดี๋ยวรูปมันจะปริ้นออกมาลูก เอาไม่
โอ้
อะไรคะลูก โอ้ อันนี้คืออะไร ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ street food นะคะ ซื้ออาหารกันมานั่งทานกันแล้วเนาะก็เดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไรมาเนาะ อันนี้ของเราเป็นเครป เครปข้างในเป็นไก่นะคะ แล้วก็ของเด็กๆเป็น fish and chips อ่ะเอาก็กินอาหารก่อนสิพี่แกคะนี่ chips fish and chips ของน้องอะลูก จิ้มอันเนี้ยtartar sauce อร่อย เนาะ วิ โอ้ โห กัปตันขับเรือ